อำนาจเถื่อนหลังกำแพง ผลงานจากปลายปากกาของนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียวไพฑูรย์พันเชื้องาม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไม้หน้าสามจะเล่าให้ฟัง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ข้าพเจ้าต้องโทษอยู่ในคุกคดีฆ่าคนตาย โทษประหารสองคดีพ่วงอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปี เมื่อพ้นโทษแล้วให้ส่งตัวไปกักกันตามพระราชบัญญัติกักกันมีกำหนด ยี่สิบห้า ปี ข้าพเจ้าได้ต่อสู้เวรกรรมอยู่ในคุกมาจนถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า คงเหลือโทษที่ต้องจำต่ออีก แปดสิบเจ็ด ปี กักกันอีก ยี่สิบห้า ปี ตอนนั้นข้าพเจ้าเป็นนักโทษชั้นเยี่ยม ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนักโทษผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงาน เป็นพี่เลี้ยงคอยควบคุมนักโทษประหาร เวลากินข้าวอาบน้ำไปเยี่ยมญาติ เพราะพวกนักโทษประหารเป็นนักโทษเด็ดขาดรอการประหารชีวิต นักโทษประหารจำนวน สามสิบถึงสี่สิบ คน มีสติไม่ค่อยจะสมบูรณ์ บางคนกำลังใจอ่อนก็เฝ้าแต่เพียรร้องไห้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บางคนก็ตะโกนร้องด่าท่านนายกรัฐมนตรี ท่านอธิบดี ท่านผู้บัญชาการ ด่าจนไม่มีคำใดจะด่า ทีนี้ก็หันมาด่าข้าพเจ้า จิตใจเปลี่ยนไป จำข้าพเจ้าผู้เป็นพี่เลี้ยงไม่ได้ ข้าพเจ้าไขกุญแจจะเอาข้าวไปให้กินก็กระโดดต่อยสุดกำลังจนข้าพเจ้าหงายท้อง แต่ข้าพเจ้าก็ไม่ถือ บางคนไม่ทำเช่นนั้น แอบเอาช้อนเอาชามกระมังฝนจนแหลมไล่แทงเจ้านาย บางทีก็แทงข้าพเจ้า นักโทษประหารนี้เวลาไขประตูให้ออกจากห้อง ข้าพเจ้าต้องมีเครื่องรางของขลังติดตัวอยู่ไม่ขาด คือรอยเท้าหลวงพ่อเดิมแห่งสำนักวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ นอกจากรอยเท้าหลวงพ่อเดิมแล้ว ก็ยังมีมีดหมอของหลวงพ่อเดิมเก็บไว้ที่หิ้งบูชา เอาไว้ปราบปรามทรชน คนที่แปรสภาพจิตใจเป็นสัตว์ป่า เมื่อบูชาพระเรียบร้อย เรียกคุณพระเข้าตัวแล้วนั่นแหละ ข้าพเจ้าจึงจะไขห้องนักโทษประหาร ให้ออกมากินข้าวอาบน้ำ ดังได้กล่าวมาแล้ว ในคุกบางขวางเป็นเมืองนรกในโลกมนุษย์ เป็นคุกที่เรือนจำต่างจังหวัดรวม เจ็ดสิบเอ็ด จังหวัดได้ส่งนักโทษที่มีโทษมาก ตั้งแต่ประหารชีวิตตลอดชีวิตและโทษจำคุก ยี่สิบ ปีขึ้นไป ล้วนแต่เป็นเสือตัวร้ายๆ มีภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันตก และภาคกลาง มารวมอยู่ในคุกเดียวกัน บุคคลที่เป็นผู้บัญชาการคุกก็คือหลวงสิริเลิกไกร และตำแหน่งหัวหน้าแผนกควบคุมก็คือร้อยเอกสิริภักดี อำนาจอันยิ่งใหญ่ทั้งหมดในหน้าที่ควบคุมซึ่งมีหน้าที่ปกครองนักโทษ เจ็ดถึงแปดพัน คน นักโทษจะอยู่ดีกินดีจะต้องขึ้นอยู่กับหัวหน้าแผนกควบคุมนักโทษ ซึ่งมีทั้งคนดีและคนชั่ว ทางเรือนจำได้มีการจัดตั้งชั้นให้นักโทษ ตั้งแต่ชั้นดีเยี่ยม ชั้นดีมาก ชั้นดี ชั้นกลาง ชั้นกลางนั้นเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของนักโทษ ถ้าประพฤติตัวเป็นคนดีก็เลื่อนชั้นขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปจนถึงชั้นดีเยี่ยม ถ้าประพฤติตัวชั่วก็จะถูกตัดชั้นลงมาเป็นชั้นเลว ถ้าทำชั่วอีกก็ลงไปถึงชั้นเลวมาก นักโทษชั้นเลวมากเปรียบเสมือนสัตว์นรกที่อยู่ขุมลึกที่สุด กว่าจะไต่เต้าทำความดีจนถึงชั้นดีเยี่ยม ก็เป็นเวลาหลายปี เรือนจำมีพนักงานควบคุมความประพฤติคอยสอดส่องดูแลความทุกข์สุข ปัญหาสำคัญที่สุดในคุกตอนนี้ร้อนระอุ เพราะท่านผู้บัญชาการกับหัวหน้าแผนกควบคุมไม่ถูกกัน ทางฝ่ายหัวหน้าแผนกควบคุมเลี้ยงลูกน้องชั้นหัวหน้าไว้สามคน และมีลูกน้องของลูกน้องอีกเกือบครึ่งคุก หัวหน้าขบวนการชื่อนักโทษชายนัน เป็นคนจังหวัดเพชรบุรี ต้องโทษคดีฆ่าคนตาย กำหนดโทษตลอดชีวิต คนที่สองชื่อนักโทษชายก๊กเลี้ยง หัวหน้าคณะอั้งยี่ คณะไปกันตัง คดีฆ่าคนตาย กำหนดโทษตลอดชีวิต และอีกคนชื่อนักโทษชายตัว ต้องโทษคดีฆ่าคนตาย กำหนดโทษตลอดชีวิต ศาลจังหวัดเพชรบุรีส่งมา ส่วนลูกน้องของท่านผู้บัญชาการก็มีสามคน คนแรกชื่อไอ้เสือเข้ม คดีฆ่าคนตาย กำหนดโทษ สามสิบหก ปี ศาลอาญาตัดสิน อีกคนชื่อนักโทษชายเสือเวียน โทษจำคุก สี่สิบ ปี ศาลอาญากรุงเทพส่งมา และอีกคนคือนักโทษชายมเหสวน หนึ่งในเสือดังแห่งเมืองสุพรรณ ต้องโทษจำคุก ยี่สิบ ปี ศาลอาญาส่งมา ทั้งสามคนนี้มีลูกสมุนล้วนแต่เป็นคนภาคกลาง ในคุกบางขวางจึงมีสองฝ่าย ลูกน้องของหัวหน้าแผนกควบคุมที่คอยรับใช้มีหน้าที่คือ หนึ่ง ให้รีดไถคนมีเงิน สอง ถ้าคนข้างนอกเป็นคนมีเงินจ้างฆ่าคนในคุก โดยจ้างหัวหน้าแผนกควบคุมด้วยเงินราคาแพง หัวหน้าก็จะสั่งลูกน้องที่เลี้ยงไว้ฆ่าตามใบสั่ง แต่ถ้าคนในคุกคนไหนเป็นคนมีเงิน หัวหน้าก็จะให้ลูกน้องบังคับขู่เข็น ให้จ่ายเงินให้กับหัวหน้า เป็นการกระทำที่สกปรก ส่วนลูกน้องของท่านผู้บัญชาการก็ไปติดต่อกับนักโทษที่มีเงินว่าจะเลื่อนชั้นให้ โดยท่านผู้บัญชาการเป็นคนช่วยเหลือ นักโทษที่มีเงินก็อยากเลื่อนชั้นให้เป็นนักโทษชั้นดี ดีมาก ดีเยี่ยม เพราะนักโทษชั้นดีเยี่ยมจะได้รับพระราชทานอภัยโทษหนึ่งในสองของโทษ ชั้นดีมากก็หนึ่งในสาม ชั้นดีก็หนึ่งในสี่ ชั้นกลางหนึ่งในห้า ชั้นเลวหนึ่งในหก ชั้นเลวมากได้หนึ่งในเจ็ด ดังนั้นคนที่มีเงินก็อยากจะได้เลื่อนชั้น เสียเป็นหมื่นเป็นแสนก็ไม่เสียดาย เมื่อได้รับเรื่องจากผู้ติดต่อแล้วทางผู้จ่ายก็จะติดต่อญาติทางบ้านให้นำเงินมาให้ผู้บัญชาการ เมื่อได้รับเงินแล้วก็จะแต่งตั้งให้เป็นนักโทษชั้นดีแล้วแต่จะขอชั้นไหนเงินมากน้อยเพียงใดก็แล้วแต่จะตกลงกัน อำนาจที่ผู้บัญชาการทำการทุจริตอีกอย่างหนึ่งก็คือกินเบี้ยเลี้ยงนักโทษและกินเงินผลประโยชน์รายได้ที่นักโทษทำงานอาชีพมีกองช่างไม้กองเลี้ยงหมูกองเลี้ยงปลาดุกกองจัดสรรกองซักรีดทำงานให้กับเรือนจำเกิดผลประโยชน์แล้วทางเรือนจำก็จะแบ่งปันรายได้ซึ่งรายได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรายได้ที่คงเส้นคงวา แต่ท่านผู้บัญชาการผู้นี้ให้ปันผลนักโทษร้อยละยี่สิบโดยออกเล่เพทุบายว่าตอนนี้ต้นทุนมีราคาแพงถ้าไม่ตัดทางเรือนจำจะขาดทุน นักโทษเคยได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาถูกตัดทอนจะตะโกนกู่ร้องบอกให้ใครมาช่วยในยามนี้ก็สุดที่จะอ้อนวอนขอความช่วยเหลือจากใครได้ ก็ความรับรู้กันเฉพาะในเมืองนรกนี้เท่านั้น ถ้ามีชาวคุกคนใดหัวหมอร้องเรียนไปยังท่านนายกรัฐมนตรีอ้างเหตุผลให้ฟังถึงเรื่องดังกล่าวบุคคลผู้นั้นจะต้องถูกท่านผู้บัญชาการสั่งลูกน้องฆ่าตายโดยลักษณะรัดคอมีตัวอย่างให้เห็นมาแล้วหลายคน คนคุกบางคนอยากจะดีเด่นก็ชักชวนพวกหมู่ฟ้องร้องยื่นเรื่องราวคงนึกว่าท่านไม่รู้แต่ทางท่านผู้บัญชาการจะสืบจนรู้ โดยใช้วิธีให้นักโทษทั้งคุกเขียนลายมือมาให้พิสูจน์ว่าจะตรงกับฝ่ายนายกรัฐมนตรีที่ส่งมาให้ราชทัณฑ์หรือไม่ การตรวจสอบย่อมเป็นการหนีไม่พ้น หากลายมือตรงก็นับวันตายได้เลยจะตายเมื่อไหร่เท่านั้นแล้วแต่ท่านผู้บัญชาการ ทางฝ่ายแผนกควบคุมก็มีลูกน้องทางฝ่ายผู้บัญชาการก็มีลูกน้องแบ่งแยกเป็นสองพวก ท่านผู้บัญชาการกับหัวหน้าแผนกควบคุมต่างกินนอนกันหลับสบาย ในคุกณตอนนั้นเป็นตอนที่ไฟบรรลัยกันไหม้คุกชาวคุกได้รับความเดือดร้อนดังได้กล่าวมาแล้ว วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เกิดเหตุร้ายขึ้นที่แดนหนึ่งเป็นแดนที่ข้าพเจ้าผู้เขียนอยู่ ในแดนหนึ่งนักโทษชายเหลงคดีฆ่าสสตายกำหนดโทษตลอดชีวิตเป็นคนมีเงินเป็นนักโทษที่มีความรู้สำเร็จวิชากฎหมายและเป็นเพื่อนกับนายเลียงเป็นสส และนายทองอิน มีความเป็นห่วงเป็นใยมาเยี่ยมเยียนอยู่เสมอ วันนั้นเป็นวันอาทิตย์นักโทษชายที่ทำงานมาหกวันทางเรือนจำผ่อนผันให้พักและให้ไปเที่ยวภายในเขตคุกซึ่งมีเนื้อที่ สองร้อยสี่สิบ ไร่ ในรอบคุกมีเครื่องผ่อนคลายความทุกข์มีน้ำตาลเมาบ่อนการพนันมีโปรไฮโลถั่วไพ่เพไพ่ตองเบี้ยโบก อีกด้านเป็นสถานที่นางโรมให้ความสุขทางกามารมณ์มีพร้อมทั้งการเล่นมหรสพมีลิเกไทยลิเกลาวโนราของชาวภาคใต้มีระบำรองแยงซึ่งนักโทษแขกเป็นผู้แสดงแล้วแต่ใจชอบ นักโทษชายเหลงเป็นนักโทษที่มีเงินฝากไว้ที่เรือนจำเพื่อนฝูงญาติพี่น้องฝากมาให้มีใบมุกหลายใบ รวมเงินหลายหมื่นบาท นักโทษชายเหลงชอบเล่นการพนันทุกชนิด วันนี้เขาเป็นเจ้ามือเขย่าไฮโลมีเพื่อนนักโทษเข้าหุ้นเอี่ยวด้วยมีเงินเขาหลายพันบาท ลูกค้าเห็นเงินดีก็มาแทงไฮโล วันนี้นักโทษชายเหลงเจ้ามือโชคดีเขย่าไฮโลได้ประมาณ สองสามพันบาท นักโทษชายเหลงกำลังจะเลิกพอดีมีพวกนักเลงโตที่มีอำนาจเหนือเจ้าพนักงานสามคนคือนักโทษชายนันนักโทษชายตั้วนักโทษชายก๊กเลี้ยง บอกว่ามึงอย่าเพิ่งเลิกพวกกูจะแทงไฮโล นักโทษชายเหลงพูดจานอบน้อมว่าพวกพี่ทั้งสามคนอย่ามาแทงไฮโลผมเลยผมทุนน้อยผมกำลังจะแบ่งเขากัน นักโทษชายนันหัวหน้าใหญ่ก็บอกว่าไอ้ห่าเดี๋ยวพ่อเตะให้ตายคนอื่นแทงได้ทำไมพวกกูแทงไม่ได้หรือที่มึงเขย่านี่ใช้วิธีโกง นักโทษชายเหลงบอกว่าเปล่าพี่ผมเล่นซื่อๆนักโทษชายก๊กเลี้ยงก็พูดว่ามึงเขย่าไปถ้าไม่เขย่ากูจะแทงให้คอขาด นักโทษชายเหลงตกใจกลัวเพราะพวกนี้มีอำนาจหัวหน้าจะสั่งฆ่าใครใช้วิธีรัดคอให้ตายแล้วก็เอาไปผูกไว้ที่หน้าห้องว่านักโทษชายผู้นั้นผูกคอตายเอง เพราะความกลัวดังกล่าวนักโทษชายเหลงจึงพูดว่าผมจะให้พี่คนละร้อยบาทไม่ต้องแทงก็ได้ นักโทษชายนั้นกับพวกก็พูดว่ามึงดูถูกกูคนละร้อยกูไม่เอากูจะแทงเอาให้หมด นักโทษชายเหลงก็จำใจเขย่าให้พวกนักเลงโตสามคนแทง เหมือนผีแช่งไอ้สามคนเสียหมดตัว เมื่อเสียเงินหมดแล้วมันก็คิดสันดานหยาบขาดความเป็นนักเลงถือว่าเป็นลูกน้องของหัวหน้าแผนกควบคุม ไอ้สามคนจึงปรึกษากันแล้วปล้นทรัพย์นักโทษชายเหลง ทั้งสามคนควักมีดออกมาจากกระเป๋าไอ้ตัวเป็นคนหยิบเงินไอ้ก๊กเลี้ยงกับไอ้นันตรงเข้าเตะกระทืบนักโทษชายเหลงจนบาดเจ็บสาหัส นักโทษคนอื่นที่เห็นก็ไม่อาจช่วยได้เพราะเกรงกลัวอิทธิพลของทั้งสาม เมื่อพวกนี้ได้เงินไปแล้วก็เอาไปแบ่งกันส่วนนักโทษชายเหลงเจ็บปวดมีบาดแผลจะไปโรงพยาบาลก็ไปไม่ได้เพราะไอ้สามคนพวกนั้นมันห้าม นักโทษชายทั้งสามไปรายงานให้หัวหน้าแผนกควบคุมฟังแล้วมอบเงินที่แย่งมาให้หัวหน้าแผนกควบคุมหัวหน้าแผนกควบคุมก็ชอบใจ นักโทษชายเหลงเป็นนักกฎหมายหัวหน้าแผนกจึงให้ไอ้สามคนขังนักโทษชายเหลงเพราะมีความผิดฐานลักลอบเล่นการพนัน นักโทษชายเหลงต้องขึ้นขังจองจำเครื่องพันธนาการและห้ามติดต่อกับผู้อื่น ถ้าใครมาติดต่อผู้นั้นอาจจะโดนโทษถึงตาย นักโทษชายเหลงได้รับความเจ็บปวดจากบาดแผลถูกขังเสียเงินพวกนี้โหดร้ายเยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน นักโทษชายเหลงถูกห้ามเยี่ยมญาติมีพ่อแม่และนายเลียงนายทองอินและเพื่อนนักกฎหมายรุ่นเดียวกันมาเยี่ยม หัวหน้าแผนกควบคุมก็ไม่ให้เยี่ยม โดยอ้างเหตุผลว่านักโทษชายเหลงหัวแข็งกระด้างกระเดื่องต่อผู้บังคับบัญชา เมื่อนายเลียงกับเพื่อนเยี่ยมไม่ได้จึงไปขออนุญาตเยี่ยมต่อท่านผู้บัญชาการ ท่านผู้บัญชาการรู้เรื่องราวความชั่วของหัวหน้าแผนกควบคุมและลูกน้องเป็นอย่างดีจึงอนุญาตให้เยี่ยม นายเลียงเอาใบคำสั่งอนุญาตมาให้หัวหน้าแผนกควบคุม หัวหน้าแผนกควบคุมดูแล้วก็ฉีกทิ้งบอกว่าอั๊วเป็นหัวหน้าแผนกควบคุมมีอำนาจเหนือผู้บัญชาการเพราะนักโทษทุกคนคนไหนดีคนไหนเลวอั๊วรู้ผู้บัญชาการนั่งอยู่ที่บ้านจะมารู้ได้อย่างไร นายเรียงกับเพื่อนเมื่อมาเยี่ยมไม่ได้ก็พากันกลับแต่ก็ได้ฝากขนมปังกาแฟกล้วยหอมให้นักโทษชายเหลง ทางญาติพี่น้องมีความเป็นห่วงต่างตั้งใจรอคอยฟังข่าวของนักโทษชายเหลง ตั้งแต่นักโทษชายเหลงถูกขังไม่ได้พบญาติมาสองเดือนไม่มีทางที่จะติดต่อกับญาติได้ จึงนึกถึงคำพูดและภาษาอักษรลับที่เคยพูดไว้กับนายเลียงถึงเครื่องหมายแห่งความมีทุกข์เป็นที่รู้กัน ดังนั้นนักโทษชายเหลงจึงคิดด้วยสมองอันเฉียบแหลมเขียนจดหมายถึงญาติโดยไม่ให้ทางฝ่ายเรือนจำรับรู้วิธีการส่งจดหมาย นักโทษชายเหลงได้เอาไปรษณียบัตรฉบับละสามสตางค์มาฉีกออกเป็นสองแผ่น แล้วเขียนข้อความว่า เรียงทองอินเพื่อนรักฉันถูกปล้นในคุกหัวหน้าแผนกร้อยเอกสิริเป็นหัวหน้าโจรให้นักโทษปล้นฉันในคุกและใช้อาวุธมีคมแทงทำร้ายฉันเพื่อนได้รับจดหมายแล้วให้รีบไปแจ้งความที่กองกำกับการจังหวัดนนทบุรีแทนฉันด้วย รักและคิดถึงเซ็นชื่อเหลง เขียนเสร็จก็เอาไปรษณียบัตรทั้งสองแผ่นที่ฉีกเอากาวติดตรวจดูจนสนิทส่วนข้อความข้างหลังไปรษณียบัตรที่ว่าง นักโทษชายเหลงเขียนข้อความว่าเรียงเพื่อนรักสบายดีหรือได้ทราบข่าวว่าเพื่อนมาเยี่ยมแต่ทางการไม่ให้เยี่ยมให้เพื่อนรู้ไว้ด้วยว่าฉันก็ทำผิดวินัยเรือนจำแม้ว่าเยี่ยมไม่ได้ก็ให้ส่งเงินมาให้เพื่อซื้อของทางร้านค้าในคุกกินด้วยเซ็นชื่อว่าเร้ง ในวันรุ่งขึ้นเวลาเก้านาฬิกานักโทษชายเหลงก็ให้พี่เลี้ยงนำจดหมายที่เขียนส่งไปตามลำดับ จนจดหมายฉบับนั้นไปถึงมือหัวหน้าแผนกควบคุม หัวหน้าแผนกควบคุมตรวจดูเห็นเป็นจดหมายของนักโทษชายเหลงรู้ว่าพวกนี้มีเพื่อนเป็นสส จึงได้ตรวจจดหมายอย่างละเอียด มาพบที่ชื่อนักโทษชายเหลงเซ็นเห็นเซ็นชื่อว่าเล้ง ท่านหัวหน้าแผนกควบคุมจึงมีความสงสัยว่าทำไมจึงไม่เซ็นชื่อว่าเหลง จึงมีบัญชาสั่งเรียกตัวไอ้ตัวไอ้นันไอ้ก๊กเลี้ยงมา เมื่อมาถึงแล้วก็ให้เอาจดหมายนี้ไปตรวจลนไฟแล้วก็นึ่งดู ว่าจดหมายฉบับนี้จะมีปริศนาเลสไนแอบแฝงอยู่หรือไม่ นักโทษชายนั้นก็เอาไปลนไฟแล้วก็เอาไปนึ่ง ไปรษณียบัตรถูกความร้อนนึ่งแล้วเอามาแช่น้ำกาวที่นักโทษชายเหลงผนึกไว้จึงละลายกระดาษไปรษณีย์ก็แยกออกเป็นสองแผ่น พอตรวจดูเห็นข้อความที่นักโทษชายเหลงเขียนจึงรีบสั่งพวกสามคนให้จัดการฆ่านักโทษชายเหลง แล้วมีคำสั่งเรียกพัสดีชัยมาพบ เมื่อพัสดีชัยมาหาหัวหน้าแผนกหัวหน้าก็สั่งบอกว่า เย็นนี้ประมาณ สิบหกนาฬิกาให้เป่านกหวีดเรียกประชุมนักโทษแปดร้อยคนที่อยู่ในแดนมาประชุม เมื่อประชุมพร้อมแล้วให้ไอ้นันไอ้ตัวไอ้ก๊กเลี้ยงจัดการตามสั่ง พอเวลา สิบหกนาฬิกามาถึงผู้บังคับแดนก็เป่านกหวีดเรียกประชุมนักโทษเมื่อนักโทษพร้อมหน้าที่หน้าโรงเลี้ยงแล้วนักโทษชายนันนักโทษชายตัวนักโทษชายก๊กเลี้ยงซึ่งเป็นมือเพชฌฆาตก็เอากุญแจไปไขที่ห้องนักโทษชายเหลง นักโทษชายเหลงเห็นก็ตกใจกลัว นักโทษชายนั้นก็ตรงเข้าล็อกคอแล้วนักโทษชายก๊กเลี้ยงกับนักโทษชายตัวก็เอาผ้าขาวม้าทำห่วงสวมคอนักโทษชายเหลงแล้วก็ช่วยกันดึงจนขาดใจ ลักษณะของศพตอนที่แพทย์ชันสูตรมีเลือดออกทางหูทางปากทางจมูกมีลิ้นแลบห้อยแพทย์ก็ลงความเห็นว่าผูกคอตายเอง แม้ว่านักโทษชายเหลงจะมีเครื่องรางของขลังที่อยู่ยงคงกระพันชาตรีป้องกันทางอาวุธปืน แต่การถูกรัดคอโดยคำสั่งของผู้มีอำนาจเครื่องรางของขลังจึงช่วยไม่ได้ ทางพ่อแม่เพื่อนฝูงและญาติพี่น้องต่างมีความเป็นห่วงจนทางเรือนจำแจ้งมาให้ญาติทราบเป็นทางการจึงได้รู้ว่านักโทษชายเหลงตายแล้ว แต่โดยจะถูกเขาฆ่าหรือว่าจะฆ่าตัวเองเท่านั้น นายเลียงจึงยื่นคำร้องเสนอไปยังท่านอธิบดี อธิบดีราชทัณฑ์ทราบเรื่องละเอียดว่าหัวหน้าแผนกควบคุมสั่งลูกน้องฆ่านักโทษชายเหลงตายคงจะเกิดเหตุร้ายใหญ่โตแน่ โดยเฉพาะอธิบดีก็เคยมีเรื่องกับนายเลียงมาแล้ว แม้กระนั้นท่านอธิบดีก็ต้องจำเป็นอนุญาต และในการฆ่านักโทษชายเหลงหัวหน้าแผนกควบคุมก็มาบอกอธิบดีแล้ว อธิบดีเกรงความผิดที่จะมาถึงตัวเพราะมือเพชฌฆาตทั้งสามตัวยังมีชีวิตอยู่ อธิบดีจึงเรียกผู้บัญชาการมาที่กรมและบอกว่าให้จัดการเก็บไอ้ตัวไอ้นันไอ้ก๊กเลี้ยงเพราะนายเลียงกำลังร้องเรียนส่งเรื่องราวไปถึงรัฐมนตรีผ่านท่านอธิบดี โดยนายเลียงร้องขอให้ย้ายนักโทษชายตัวนักโทษชายนันนักโทษชายก๊กเลี้ยงไปไว้เรือนจำอื่นกันเอาไว้เป็นพยานโจทก์เพื่อให้การเป็นพยานว่าใครเป็นผู้สั่งฆ่านักโทษชายเหลง ดังนั้นท่านอธิบดีจึงสั่งให้ผู้บัญชาการฆ่านักโทษชายทั้งสาม ผู้บัญชาการก็สั่งนักโทษชายสะอาดกับพวกอีกสองคนซึ่งเป็นคนสนิทของท่านผู้บัญชาการให้จัดการฆ่านักโทษชายทั้งสาม โดยท่านผู้บัญชาการจะหาเรื่องมือเพชฌฆาตทั้งสามว่าวางแผนฆ่าผู้บัญชาการ ลูกน้องของท่านผู้บัญชาการก็จัดการสั่งพัสดีให้เอานักโทษชายทั้งสามขังห้อง เมื่อมือเพชฌฆาตทั้งสามถูกขังแล้วท่านผู้บัญชาการจึงสั่งให้ลูกน้องทั้งสามไปฆ่าตอน ยี่สิบสี่นาฬิกา หนึ่งในสามที่ไปฆ่านั้นก็คือเสือมเหสวน พอเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาตรงนักโทษชายทั้งสามกับพวกอีกสิบกว่าคนก็เข้าไปเหยียบหน้าอกแล้วก็ทืบมือเพชฌฆาตทั้งสามตายคาตีนเป็นการตัดพยานโดยสิ้นเชิง ทั้งฝ่ายนายเลียงได้ขุดศพนักโทษชายเหลงมาให้แพทย์ข้างนอกพิสูจน์นายแพทย์ลงความเห็นว่ากระดูกคอเดาะมีรอยช้ำบวมที่คอ นายแพทย์ข้างนอกลงความเห็นอีกว่านักโทษชายเหลงถูกเขาฆ่าตายไม่ได้ฆ่าตัวเอง เรื่องกำลังจะแดงอยู่แล้ว คำร้องที่นายเลียงยื่นต่อนายกรัฐมนตรีที่ขอย้ายพยานคำร้องนั้นได้ย้อนกลับมาแจ้งผลว่านักโทษชายทั้งสามพยายามหนีคุกจึงถูกฆ่าตาย ความหวังของนายเลียงขาดสะบั้นเพราะพยานสำคัญได้ตายแล้ว นอกนั้นก็มีนักโทษคนอื่นๆที่ไม่อาจจะสามารถมาให้การเพื่อเป็นพยานได้ ถ้าขืนมาเป็นพยานก็หมายถึงว่านักโทษชายผู้นั้นจะถึงอวสานของชีวิต อันคำกล่าวในคุกการแย่งข้าวกันกินแย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันนอนยังมีอยู่ฉันใด อำนาจในคุกก็จะมีต่อไปฉันนั้นชั่วฟ้าดินสลาย กราบขอขมาลาโทษทุกๆชื่อสกุลของบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อนำเรื่องราวหนึ่งในตำนานอันโด่งดังมาเป็นประสบการณ์ศึกษาประดับความรู้และได้นำข้อคิดใช้ย้ำเตือนสติเยาวชนคนรุ่นหลังให้ดำเนินชีวิตในภายภาคหน้าต่อไป ผิดพลาดตรงไหนประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับด้วยความเคารพอย่างสูงไม้หน้าสามเรื่องเล่า ฝากกดติดตาม ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องไม้หน้าสามด้วยนะครับเพราะหนึ่งการติดตามของท่านคือหนึ่งล้านกำลังใจของเราสวัสดีครับ